นายกเศรษฐานำกระทรวงมหาดไทยนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติและกระทรวงการคลังครับไปแถลงข่าววาระแห่งชาติแก้ปัญหาหนี้นอกระบบโดยรัฐนั้นจะเป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยตั้งแต่ต้นจนปิดหนี้ นายเศรษฐาทวีสินนะครับนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังนำแถลงข่าววาระแห่งชาติการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบร่วมกับนายอนุทินชาญวีรกูลรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนายกฤษดาจีนะวิจารณะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังและพลตำรวจเอกธนาชูวงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติรองผบ.ตร.ที่ทำเนียบรัฐบาลโดยนายเศรษฐากล่าวว่ารัฐบาลนั้นเห็นปัญหาหนี้นอกระบบเป็นปัญหาที่กัดกร่อนสังคมไทยมานานและเป็นเรื่องที่ใหญ่ของคนไทยจำนวนมากวันนี้จะเอาจริงเอาจังนะครับทำให้การแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบนั้นเป็นวาระแห่งชาติฟื้นฟูสภาพความเป็นอยู่คืนศักดิ์ศรีคืนความหวังและสร้างความมั่นคงให้กับประชาชนคนไทยทุกคนโดยได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายครับไม่ว่าจะเป็นฝ่ายปกครองที่อยู่ใกล้ชิดกับประชาชนและฝ่ายตำรวจช่วยกำกับดูแลบังคับใช้กฎหมายแล้วก็จะมาทำงานร่วมกันแก้ไขทั้งเรื่องหนี้แล้วก็เรื่องของความสัมพันธ์ในระดับชุมชนที่ละเอียดอ่อนซึ่งนอกจากจะมีการแก้ไขหนี้แล้วนะครับรัฐบาลก็ยังจะมีการฟื้นฟูเศรษฐกิจสร้างความเข้มแข็งตั้งแต่ระดับครัวเรือนไปจนถึงระดับมหภาคยกระดับความเป็นอยู่ทำให้ไม่กลับไปมีหนี้อีกจากข้อมูลนะครับมีการประเมินจำนวนครัวเรือนที่มีปัญหาหนี้นอกระบบระบุข้อมูลไว้ว่ามีมูลค่ากว่า 50,000 ล้านบาทแต่ส่วนตัวคิดว่าค่อนข้างต่ำกว่าความเป็นจริงครับส่วนแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบภาครัฐนั้นจะทำหน้าที่เป็นตัวกลางในการไกล่เกลี่ยพร้อมกันทั้งเจ้าหนี้และลูกหนี้รวมไปถึงจะมีการดูแลตั้งแต่ต้นกระบวนการจนถึงการปิดหนี้การทำสัญญาหลายครั้งที่ไม่เป็นธรรมนะครับหรือว่ามีดอกเบี้ยที่ไม่เป็นธรรมด้วยโดยได้มีการมอบหมายให้กระทรวงมหาดไทยและสำนักงานตำรวจแห่งชาติไปทำงานร่วมกันโดยจะมีฐานข้อมูลกลางมีการตรวจสอบเลข Tracking ID ซึ่งประชาชนจะนำไปใช้ติดตามผลได้หลังจากขั้นตอนการไกล่เกลี่ยแล้วรัฐบาลก็จะมีการช่วยปรับโครงสร้างหนี้มีกระทรวงการคลังนั้นเข้ามาช่วยปรับระยะเวลาเงื่อนไขและกระบวนการต่างๆส่วนวันที่ 12 ธันวาคมครับจะมีการแถลงข่าวแก้ปัญหาหนี้นอกระบบแบบครบวงจรทั้งหนี้นอกระบบแล้วก็หนี้ในระบบครับ